บทที่สิบรัตนสูตรยานีทภูตานิสมาคาตานิภุมมานิวาย,ยานิวะอันตะลิเคสัพเพวะภูตาสุมานาพะวันตุอโทโปิสังกัดจะสุนันตุพาสิตังตัสมาหิภูตานิสามีทะสัพเพ เมตังกะโดทะมานุสิยาปชายะทิวาจารัโตจะหะกันติเยภะลิงตัสมาหิเนรคะคะอัปะมาตายังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสัเคสุวายัง ละตะนางปะนีตังนะโนสะมังอัตถิตะถาคะเตนะอิทัมปิพุทเทละตะนางปะนีตังเอเตนะสะะัจเจนะสุวัติโหตุชะยังวิราคางังอะมะตังปะนีตังชะยะทัตชะคาสักกะยะมุนีสะมาหิโต นะเตนะธรรมีนะสมมติกิจิอิธัมปิธรรมีระตะนางปณีตัางเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยมพุทธเสยโถปริวันนะยีสุจริงสมาธิมานันตะลิกัญยะมานุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติ ปิทมปิทัมีรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวทิโหตุเยปุคลาอัฏฐะตะสังปัสัตาปรสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตะทะขิเนยะเนยาสุขตสัสสะสาวกาเอเตสุทินานิ มหาภราณีอิทัมปิสังเคละตะนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวทิโหตุเยสุป,ปะยุตตามะนะสาทันหีนะนิกามิโคโคตะมะสาสะนำหิเตปติปตาอะมะตังวิไคหะรัตถามุทหานิพุติง ปุญชะมานาอิทรมปิสังเคละตะนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวทิโหตุยะถินทะขีโลปะทะวิงสิโตสิยาจะตุพิวาเตพิอะสัมปะกัมปิโยตะหูปะมังสับปุริสังวะทามิโยจะลิยะสัต จานิอเวชปะปัสสติงอิทัมปิสังเคละตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหูตุเยอริลยสัจจานิวิทาวิภาวะยันติคัมพีละปัญเยนะสุเทสิตานิกินยาปิเตโหติสุภุสัปปะมะัตา นาเตภะวังอัฏฐะมะธาตุมาทิยันติอิทัมปิสังเคละตะนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสัสหาวัสสทัสสนะสัมปะทายะยะ ตะยะสุธรมมาชะหิตาพระวันติสากายทิทีวิจิกิจฉิตันจะสีละพระตังวาปิยาวาปิยะทัติกินจิจะตูหะยาปาเยหิวจิป,ปะมุตโตชะจาพิฐานานิอะพภกาตุง อิทัมปิสังเคละตะนางปะนีตางเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุกินยาปิโสกม,มังกะโรติปาปะกังกาเยนะวาจายุทะเจตะสาวาอะพพโ,โตสตัสสะปติดชะทายะอะพพะตาติดทปะทัสสวุตตา อิทัมปิสังเคและตะนางปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวติโหตุวะนัปะคุมเพยะถาพุสิตักเคคิมหานะมาเสปะถมัสมิงคิมเหปะตะถูปะมังธรรมะวะรังอเทสะยินิพพานะคามิงปะระมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทละตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุวะโรวะรานยุวะรโทวะลาหะโลอนุตตโลธรรม,มะวะดังอเทสะยอิร,รัมปิพุทเทละตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีตนางปุรานาัง ว่นางนัตถิสัมภะวังวิระัตะจิตตายะติเกพะวัสมิงเตขีณพีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติทีลายะถายัมปะทีโปอิทธรมหิอิธธรมปิสังเคละตะนางปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคาตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคตังเทวมนุษะปุชิตังพุทธังนะมะสัมะสุวัติโหตุยานีทะภูตานิสมาคาตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคตังเทวมนุษะปุชิตังธรรมังนะ มัสาวะสุวติโหตุยานีทะภูตานิสมาคตานิภูมมาภูมมานิวายานิวะตันอันตะลิเคตถาหะตังเทวมนุษะปูชิตังสังฆนะมัสสามะสุวัติโหตุบทที่11อาตานาติยะปริต สัพพะโลคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปะวัชิโตสัพพะเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังพระวะสัพพิติโยวิรชนตุสัพพะโลโควินัสโตมาเตพระวะวันตราโยสุขีทีคายุโกพระวะอภิวาทนะสีดิสสะ นิจจังวุธาปะจายโนจัตตาโลธรมาวัดทันติอายุวันโูสุขังพระลังบทที่สิบสองอาทิตตปริยายะสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระขวาคยายังวิหารติคายาสีเสสัตถิงพิขุสหาเสนะตัดระโขพระขวาพิขุอามันเตสิ สัพพังพิกาเวอาทิตตังวินกินจะพิกาเวสัพพังอาทิตังจากขุงพิกาเวอาทิตังลูบาอาทิตาจากขุวิญญาณังอาทิตังจากขุสัมผัสโสอาทิตโตยมปิทางจากขุสัมผสัสป,ปัจจายาอุปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอาัทุกขะมะสุขังวาตามปิอาิตังเกนะอาิตัง อาทิตังราคินาโทสักินาโมหหกคินา,นาอาทิตังชาติยาชะรามะระเนนะโสเกหิปลิเทเวหิทุเขหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวะทามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตทาโสตวิญญาณังอาทิตตัง โสตสัมัสโสอธิโตยัมปิทางโสตสัมัสะปัจยาอุปัชติเวทะยีตังสุขังว่าทุกขังว่าอทุขะมะสุขังว่าตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสักข,ขีนาโมหคขีนาอธิตังชาติยาชะลามะระเนนะโสเกหิปลิเทเวหิทุเขหิโท,ทมนาเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานะอินญ,ญานังอาทิตตังคานะสัมภโสอาทิโตยมปิทางคานะสัมผสัตตมสผสะปัจจะยาอุป,ปัช,ชติเวทะอิตังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขะมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคักขีนาโทสักขีนามุ โทหักขีนาอาทิตตังชาติยาชะรามะรณีนโสเกหิปะลิเทเวหิทุเขหิโทมนานสีหิอุปายาสหิอาทิตตันติวะทามิชีวะหาอาทิตาระสาอาทิตาชีวะหาวิญญาณังอาทิตตังชีวะหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทางชีวะหาสัมผัสะปัจจะยาอุป,ปัชติเวทะยิตัง สุขังวาทุกขังวาอะทุกขะมาสุขังวาตามปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตังราคคีนาโทสักีนาโมหคีนาอาทิตตังชาติยาชะลามะระนีนะโสเกหิปริเทเวหิทุขเขหิโทมนะเสหิปุป,ปายาเสหิอาทิตตันติวัธามิ迦โยอาทิตโตโผูถัพพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตตัง กายะสัมผัสโสอธิตโตยัมปิทางกายะสัมผัสสะปัจจะยาอุปัช,ชติเวหะยตังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขะมะสุขังวาตัมปิอัธิตังเกนะธิตังอธิตังลาคคินาโทสักข,ขินาโมหคินาอธิตังชาติยาชะลามารณีนะโสเกหิ ปาลเทเวหิทุเขหิโท,ทมนาสีหิอุปายาสิหิาอาทิตตันติวะทามิมะโนอธทิตโตธรรมาอาทิตตามะโนวิญญาณังอาทิตังมะโนสัมผัสโสอาทิตโตยามปิทังมะโนสัมผัสสะปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมะสุขังวา ัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาเขคขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาอธิตังชาติยาชาลามาลณเนะโสเกหิปะริเทเวหิทุเขหิโทมะนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวะทามิเอวังปัสสังพิกะเวสุตตะวาอริยะสาวะโกจักขุสัมิงปีนิพินตติลูเปสุปิ นิพินตติจักขุวิญญาณีปินิพินตติจักขุสัมผัสเสปินิพินตติยัมปิทางจักขุสัมภัสะปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังว่าทุกขังว่าอะทุกขะมะสุขังว่าตัสมิงปินิพินตติโสตัสมิงปินิพินตติสัเทสุปินิพินตสิตติโสตวิญญาณีปิ นิพพินตติโสตสัมผัสเสปินิพพินตติยามปิทางโสตสัมผัสสะปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขะมะสุขังวาตัสมิงปีนิพินตติคานัสมิงปินิพินตติคันเทสุปินิพินตติคานาวิญญาณีปีนิพพินตติ คานสัมภเสปินิพินตติยมปิทางคานะสัมภัสะปัจจยาอุปัชติเวทะยีตังสุขังวาทุขังวาอทุกขะมะสุขังวาตัสมิงปินิพินตติชิวหายะปินิพินตติละเสสุปินิพินตติชิวหาวิญญาณีปินิพินตติชิวหาสัมภเสปินิพินตติ ยำปิดทางชีวหาสัมภัสสะปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขะมะสุขังวาตาสมิงปินิพินตติกายะสมิงปินิพินตติโพทัเพสุปินิพินตติกายวิญญาณีปินิพินตติกายสัมผัสเสปินิพินตติยำปิดทางกายสัมภัสสะปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขะมะสุขังวา ตัสมิงปินิพินตติมานาสมิงปินิพินตติธัมเมสุปินิพินตติมโนวิญญาณปินิพินตติมโนสัมผัสเสปินิพินตติยมปิทางมโนสัมผัสสัปปัจยาอุปัชติเวทายังสุขังวาทุกขังวาอัทุขะอัทุกระมาสุขังวาตาสมิงปินิพินตตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตต มีติยานังหูติขีนาชาติอุสิตังคราม,มะจริยังกะตังวระ,ะนีตังนาปะรังอิทธายาติปะชานาติติอิทธะมะโวจะพะควาอัตตะมะนาเตพิขุพะคะวตภาสิตังอะพินันทุงอิมัสมินจะปะนณเวยากะละยะนัสมิง พันยะนามานีตัสสะพิกขุสะหัสะสะหัสะสะสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติบทที่13อนัตตะลักขณาสุตัง เอวามีสุตังเอกังสมย,ยังพระควาภาลานาสิยังวิหารติอิสิปตานีมิฆาทายตะละโขาพระควาปัญจาวาคิยตพิขูอามันอามันมาเตสิลูปังพิขเวอัตาลูปัญจหิทางพิขเวอัตาอัะวิศะ ณยิทางรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะลพิธาจะลูปีเอวังมีลูปังหหตุเอวังมีลูปังมาอะโหศีติยะสมาจะโขพิคเวลูปังอะนตตาตัสมาลูปังอาพาทายะสังวัตตินะณจะสัภะติลูปีเอวังมีลูปังหหติเอวังมีลูปังมาอะโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทางพิขเวอตาอภวิสระณีิทางเวทนาอาภาทายสังวัเตยะลัพเทจะเทวจะเวทยาวทนายะอวังมีเวทนาโหติโหตุอวังมีเวทนามาอะโหสิติยสมาจะโขพิขเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนา อาพาทายะสังวัตะตินะจะลับภติเวทนาเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทาังพิกเวอัตตาอาภะวิสันัยิทาังสัญญาอาภาทายะสังวตัตเตยะสัพเพทะ สัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาอโหูสีติยสมาจะโหพิกเวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตตินะจะลาภติสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาอโหูสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิธางพิกเวอัตตาภะอภะวิสังสุ นาจีทางสังขาราอาปาทายสังวัตเตยุงลพทะจะสังขาริสุเอวังมีสังขาราหตุเอวังมีสังขารามาอหุสิติอหุสุนติยัสมาจะโขภิคเวสังขาราอนัตตาตสมาสังขาราอาภาทายสังวัตตันตินาจะภาติสังขาริสุเอวังมีสังขาราหตุเอวังมีสังขารามาอหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะเหตทางพิขเวอัตตาอะาวิสะนาอีทางวิญญาณังอาภาทายสังปัตเตยสัพเพีะาลับเพธะจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหงตุเอวังมีวิญญาณังมาอโหสิติยสมาจะโหพิขเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาภาทายสังวัตตินาจะ ลาภติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณางโหตุเอวังเมวิญญาณางมาอโหสิติตังกินมัญญาธาพิกะเปลูปังนิจังวาอนิจังวาอนิจจังพันเตยามปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปะนานิจังทุกขังวิปะลินามะธรรมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอสโสหะมาสมีเอสโสเมอัตติโนหิตังพันเตตังกินมัญญะทะพิกขเวเวทนานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปะเลนามะธรรมกัลลังนุตังสะมะนุ ปัสสตุงเอตังมามาเอโสหะมาสมีเอโสมีอัตตินโนหิตังพันเตตังกินมันญะถาพิคเวสัญญานิจาวาอนิจาวาติอนิจจาพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปะลิมาวิปะลินามะธรรมังกลงัลลังโนตังสะมะนป,ปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมะสมิเอโสเมอัตตาติโนเหนตังพันเตตังกินมัญญะทะพีขะเวสังขารานิจาวาอนิจาวา,า,วาติอนิจาพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวปิปะลินามะธรรมัง กัรลังนุตังสาัมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสมีอัตตาติโนหิตตังพันเตตังกินมัญญะทะพิกวีวิญญาณิจังวาอนิจังวาติอน,นิจัง พันเตยามปานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยามปานิจังทุกขังวิปะลินามะธรรมังกัลลังนุตังมะสะมนุปัสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสมิเอโสมีอัตาติโนหิตังพันเตตัสมาหิตัสสะมาติหะพิกะเวยังกินจิลูปังอติตานาคาตะปัจจุปันนัง อัจฉตังวาภะหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวาหิทังหินางวาปะณีตังวายันทูเลสันติเกวาสัพพังรูปังนีตังมะมะนีโส,ส,สมนะนีโสหะมัสมินะมีโสอัตตาเตเอวะมีตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะท,ทัพัง ยากาเจเวทนาอะตีตานาหะตะปัจจุปนาอัชตาวาพระหิตาวาโอลาเลกาวาสุคุมาวาหินาวาปณีตาวายาทูเลสันติเกวาสภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณะมีโสอัตติเอวะมีตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญาสัททพัง ยากาจิสัญญาอาตีตานาคาตาปัจจุปนาอัจฉต,ตาวาพะหิตทาวาโอลาลิกาสุโอลาลิกาวาสุกุมาวาหินาวาปะนีตาวายาทูเลสันติเกวาสภาสัญญานีตังมะมะนีโสหะ,ม,ะสม,มัสมินณมีโสอัตตาติเอวะมีตัง ยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถังเยเกยจิสังขาราอติตานาคาตะาปัจจุปนาอชัตตาวาพะหิตาวาโอฬาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปะณีตาวาเยทูเลสันติเกวาสเพสังขารานีตังมะมะนมนโส,สมะนนโสหะมะสิ นะมีโสอัตต,ติเอวามีตังยะถาภูตังสัมมัปัญญายะทัตพังยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตะปัจจุบปัังอัชตังวาพระหิทธาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหินางวาปะนีตังวายันทุเลสันติเกวาสับพังวิญญาณังนีตังมะมะเนโสหะมาสมินะ มีโสอัตติเอวะมีตังยะถาภูตังสัมมาปัญญาญะัดทัพพังเอวังปัสสังพิกะเวสุตวาอริยะสาวะโกรูปสมิงปินิพินตติเวทนายปินิพินตติสัญญายะปินิพินตติสังขารสุปปนิพินตติวิญญาณสมิงปินิพินตตินิพินทาง วิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตะมีติญานางังโูติขีนาชาติอุสิตังพัมมะจะิยังกะตังกะละนียังนาปะลังอิทัตตาญาติปะชานาติติอิทะมะโอจะภะะวา อัตตะมะนาปัจะวคิยาพิขูพกกวตูภาสิตังอะภินันทุงอิมัชมินจะปะนะณเวยากะละนัสมิงพันยะมานีปัญจะวคะิยานางพิขูนางอานุปาธายะอาสะเวหิจิตตาติวิมุจจิงขูติ